สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู้ขู่สุกคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับเด้อ คำแล้วคำแล้วสี่โมงสิบห้านาทีนะครับพี่น้องครับลุงตู่กับสิพามาอัปเดตความเคลื่อนไหวอ่าทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาอยู่ อ่าวัดสุวรรณเกษรบ้านเลื่อม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรได้อพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงาน costume ก็เริ่มทำงานแล้วครับเอาชุดลงให้ อ่าน้องๆเขาแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับ ชุดลงแล้วครับ ตอนนี้เด้อเต้นครับเต้นใหญ่มากกับสีกลางเต้นใหญ่แล้วก็สี เอา costume ลงครับตอนนี้ ทีมงาน costume ตอนนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ พร้อมชวดแล้ว อ่ะ โด เพลงซีรีส์มากนะครับแบกเต้นแล้วนะ แววบ้านๆครับพี่น้อง <laughs> กลางเต้นเรื่อยนะครับในกลางเต้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ กลางก็สามร้อยสามร้อยห่วย จวดจะดีครับเอาแผนกสังกะสีก็เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้แผนกสังกะสีเข้าก็เริ่มกั้งกลางสังกะสีแล้วครับเนี่ย ตอกอันนี้ลงแล้วครับเนี่ย
มามาเบิ่ง
อาณาเขตแล้วครับโอ้
ถ่ายรูปเอามาถ่ายรูปเอาพ่อใหญ่เนี่ยเนี่ย
พ่อใหญ่กำแพงสิบ่แตกพ่อใหญ่โอ้รุ่นนี้เลยบ่ครับพี่น้อง
เราเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ให้เราตีซะนี่ว่า
ปากว่าสิกว่าสิเข้าได้นี่หนาได้นี่
ผู้อายุหน่อยที่ตีว่าได้
สิบ่เลยใส่มือบ่ครับ
เราต้องผู้ใหญ่มันต้องคอยตีได้
คันพลาดใส่มือเนี่ยโอ้บ่เอาเนาะโปโลโคได้ดิ ทีมงานในแผนกรถอ่าหกล้อก็มาจอด
ตีเขานี่ก็แล้ว
กั้นเอาไว้แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวอ้อมแล้วรถบัสก็มาฮอดแล้วจอดถึงแล้วครับน้องสามคัน จวดจวดเด้อมาแรงอย่าลืมครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ผู้มักมวนครับอย่าลืมมา เสด็จน้ำกันครับตรงลานเพลินอยู่วัดสุวรรณเกษรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรเด้อบ้านเลื่อมบ้านเลื่อมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ป้ายครับก็โอเคนะครับพี่น้องครับวันนี้ test ระบบก่อนขึ้นได้ไหมครับ test ระบบเรียบร้อยแล้วครับพรพี่ดีกับ test แล้วออกแล้วเพชรละเพื่อนก็ เรียบร้อยแล้วครับเวทีกันแล้วแล้วตอนนี้สี่โมง สิบห้านาทีครับตู้ท้ายคลิปเป็นพี่น้องเบิ้งครับ มาเบิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทุกระบบ ตอนนี้ก็เหลือแต่แผนกจอครับแผนกไฟเพิ่งก็ติดทยอยติดแล้วแผนกจอขึ้นจอแล้วก็ สร้างซุกกับกำลังให้ข้านสลิงครับเนี่ยต่อเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ยกขึ้น คานไฟเนี่ยก็ทาอ่าไฟติดแล้วก็ลากขึ้นเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามันมีหยังอ่าผิดพลาดก็ น่าสิประมาณห้าโมงหรือหกโมง ห้าโมงกว่าๆน่ะคือ test ระบบทุกส่วนได้แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าลำโพงก็ขึ้นแล้วเหลือแต่ อย่างเดียวขาดอย่างเดียวคือปั่นไฟครับ ตู้ปั่นไฟครับอ่าแผนกผู้บริหารครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ว่าจะเป็นช่างไฟหรือว่า อินดี้สมัยก็มาฮอดแล้วครับนี่แผนกจอ แอล อี ดี ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องจอดถึงแล้ว สังกะสีก็ล้อมไปแล้วเครื่องนึงครับป้าล้อมกว้างครับกับสังกะสีครับพี่น้องครับ พูดนะ โค้งหน้าโค้งหลังโค้งซ้ายโค้งขวาครับสังกะสี อืม เอา ตามมาครับพี่น้องจวดจวดทั้งหน้าเวทีต่อไปก็สิเบื้องหลังเวทีครับพี่น้อง เหลือแต่ costume ลงตู้เรายังไม่ได้ทำงานอยู่ครับเพราะว่าถาเต้นไงครับตอนนี้ครับ อ่ะ สบายครับลำโพงเนี่ยพอแต่พี่แล้วโยกขึ้นอย่างเดียวครับ จวดอย่างเดียว <laughs> เลยการเออเครื่องปั่นก็มาแล้วเป็นเออ เปลี่ยนเครื่องปั่นใหม่เด้อเป็นครับพี่น้องครับพร้อมจวดตัวเดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่บัด เพราะยังบ่ครับพี่น้อง เพราะว่า ปกติแล้วสิเป็นปลาวิทูลครับลากเครื่องปั่นเมื่อนี้บ่เห็นปลาวิทูลครับนะครับ จากรถหกล้อลากเครื่องปั่นเลยไม่ต้องจังซี่พี่น้องพี่น้องครับเครื่องปั่นลากใส่ รถหกล้อสิมาเลยจอดครึ่งหนึ่งเลยครับ จากสายเนาะเครื่องอันนี้ครับเจ้าของเครื่องปั่นนะครับ
ว่าครับเจ้าของเครื่องปั่นไปไสบ่
บ่นึกว่าเจ้าของเครื่องปั่นครับ <laughs> เต้นเฮาตัวนี้ก็ กำลังทยอยกลางครับของน้องเดนเซอร์อ้าวน้องไหนว่าไงครับนั่งไหนครับนั่งไหนเนี่ย นั่งตรงนี้ขนขวางทางเด้ นี่ทางขวางเขาวิ่งเดนเซอร์เขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เอาตรงนี้ได้อยู่นี่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าจะขวางทางตรงนี้เขาเนี่ยเออ อืมเอาจวดจวดจวด โอ้สั่งไพ่ครับ เริ่มย่างล้อบนความเรียบร้อยแล้วครับหัวหน้าใหญ่ครับ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับโอ้ เลาะแล้วเลาะแล้วครับจวดแล้ว
ชุดละร้อยนะจ๊ะไม่ใช่ว่าชุดหนูหาตรงนู้นตรงนี้นะ
<laughs> เออ พวกสร้างซุกก็เริ่มนะพูดนะ ใส่สลิงแล้วจะดึงขึ้นแล้วก็พร้อมจวด แผนกไฟแผนกจอครับ เริ่มติดตั้งใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องทั้งพี่ก็สิเป็นน้องแดนเซอร์ก็เตรียมชุดอุปกรณ์ลง เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างห้อยตะลงตะเลงนะครับเหลือแต่อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตา วาโยวายุวายุหรือวาโยนี่ จวดจวดจวดห้อยขึ้นติดหน้าผาก ไผ่แล้วครับพี่น้อง ดาวลูกเป็ดดาวลูกไก่ก็กำลังหาหมอง อยู่ว้าอีกแล้ว
แข็งแรงไหมพ่อ
ไหนไหนคิ้วนะดูที่คิ้วดิ
โอ๊ยอย่า
<laughs> ยานกล้อง โอ้ยคิ้วสวยไปนี้ยังกลัวอยู่เนาะ ตัวนี้ก็รถพระก็จอดตั้งจอดถึงแล้วครับพี่น้อง แล้วแต่ไม่ใช่เจ้ยครับมาจัดแจงสถานที่ต่างๆครับนี่ ตอนนี้โทรไปหาทีมงานผู้บริหารกำลังเดินทางใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ อืมเดี๋ยวก็สิมาไล่สดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า ส่วนแผนกครัวมื้อนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับดึงข้าวดึงน้ำไปให้อยู่ให้กินเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย จวดอย่างเดียว โอ้มองนี่เย็นครับต้นไม้ได้การครับพี่น้องครับเนี่ย ต้นไม้เย็นสบายดีครับพี่น้องมองนี่ เต้นกับหลายครับครับพี่น้องบางครั้ง มีฮอดการเถียงมองอยู่มองอยู่เศร้ากันนะครับพี่น้องก็ว่ามันหลายครับจักไผสิกลางให้ผู้ใดผู้ใดแน่ครับต้อง อ่า
ตายแล้วแม่นอนอีสันดาน
หาอยู่ มองกลางต้งกลางเต้นให้พระเอกนางเอกครับ อืม ว่าไงไม่เล้าว่าไงไม่เล้าเอานางเอกนี่นะ
โอ้ไม่เล้าย้ายบ้าน
โอ้
เราว่าจะตัวกินไข่มา
เออ อืม
ชุดใคร แล้วมึงไม่ได้เก็บไว้บอก
หนูเก็บไว้ถุงชุดดูแล้วดิแต่ว่ามีคนเอาไปยัด
บอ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  ไม่มี เพราะว่า เพราะว่างานงานล่าสุด งานล่าสุดคือ มันไม่มีใครรื้ออ่ะ
อันนี้ก็สิเป็นเต้นเพลงนะเอก
ที่เหลือรถมันเป็นไปไม่ได้
อืม อ้าว อบตจอยย่างเลาะแล้วครับเนี่ย <laughs> อินดีนิโน่ โอ้พญายสุกจอมองเก้าอีกแล้วครับเนี่ยมองนี่แล้วมองเล่าฝันถึงเลขถึงเบอร์นะครับพี่น้อง สิบห้าโอ้ เอาละครับสวัสดีครับเป็นไงได้ได้เวลาจวดหรือยังครับเนี่ย
เขาจวดไปสามยกแล้ว
จวดอย่างไรสดป่ะครับหรือทิปบุ้ยสามยกแล้วครับพี่น้องครับ
ได้สดแล้วเนาะ ยกที่สี่แต่จะจังหน่อย
มื่อนี้จักยกครับกาว่ามื่อนี้
ก็จนฮอดเมื่อพุ่นละหน้าประตูเจอกันมื้อนี้เอารถผู้เจ้าหน้าห้าน
บุ้ย บุ้ย
เสียทางเขา
เออ จวดอย่างเดียวคนได้ฝน เฮ็ดหยังนี่เอ็ดเปี้ยจะได้คนได้ฝนนี่ ไล่สดไล่สดไล่สดลุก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  <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็คือสิวมีอย่างไรนะครับอ้อมแล้วรอบแล้วครับกับวัดสุวรรณเกษรครับพี่น้องครับ โอ้ยมองกลางเต็นท์กว้างขวางเลยน้องๆก็ไปหามันซิ่งกันกลางเต็นท์เนี่ยพี่ ทั้งพี่ก็เดินกว้างเลยไม่มีใครมากลางเลยนะครับพี่น้อง โอ้ ทั้งพี่ก็เป็นพระเอกตุ้มครับกันตะไซนอนพักผ่อนอยู่ครับ เป็นไง ไอ้ที่ครับกินข้าวกินน้ำแล้วเปล่า กินเมื่อจักรอบหนึ่งตัวก็ใหญ่แต่นี่ ทางพุ่นก็สิเป็นทีมงานคนมงคลว้อยครับหลังจากที่เฮ็ดงานวิธีแล้วก็สินอนพักผ่อนจักหน่อยครับพี่น้องเมื่อย โอ้พลทหารมากองทัพเรือพอนั้น แม่นธรรมดา <laughs> โกโก้ยังก็ตาหวานนะโกโก้ เอ้ย เอา น้ำก็ไหลแห้งไหลสะดวกครับพี่น้องครับทั้งหลังเวทีก็สิมีห้องน้ำสี่ห้องน้ำ ทั้งข้างนั้นพี่ก็สิมี สมัยอันลุงตู่มากันกับไปทีมงานอีสานนครศรีก็มาจอดทางพี่อาบน้ำทางพี่ครับนี่ ไฟก็เยอะพี่ล่ะสังกะสีเขาสิกั้นนะพี่ แต่ว่ามากับอีสานนครศรีคนกับบ่หลายนะครับพี่น้องครับ ไปดิ
เอากวาดก้อนเลยวะกวาดก้อนเลย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาพาไปเอาเอาเงินเอาพาไปเอาเต้นนะครับ
เดี๋ยวเลย
เจ้าละพาไปเอาไปเอานะ
เดี๋ยวผมยางเบิ่งกัน
บอกพาไปเอาเนี่ย
เอาเต้นบ่
อ่า พาไปซ่องหาหลวงพ่อแล้วก็ไปเอาไปไป
เออไปไปเดี๋ยวผมจอดดู
เออจอดสิเข้าไปทางไหนเขาไม่ได้หรอกจอดข้างนอกพี่
บ่ผมสิจอดข้างนอกเพราะว่าผมสิออกตีสามเพราะว่ารับเชิญถึงตีสาม
เออเออแม่น ไปใช้
ฮะ
หับเส้นทางอีก
นี่น่าไปโรงเรียน
โอ้ตีสาม
แม่นต้อง
อืมเจ้าเจ้าเจ้าต้องไปจอดทางไหน
แม่นผมสิออกมาฟังพี่เลย
พี่นะ โค้งโค้งนี่ได้โค้งได้อืม
แม่นผมลองยางหาเบิ่งก่อน
ครับออกไม่ได้ อืม
ก็คือเราเพื่อนกัน
นะครับ
ตรวจไปหมดเลย
ไปได้มาแรกหน้าห้านป่ะหรือหน้าประตู
ฮะ
หน้าประตูหรือหน้าห้าน เอาเหมือนแล้วพี่น้องครับรอบแล้ว จังหวัดย่างเดียวคือบัวจ้ะครับ สวัสดีครับโซเฟอร์รถบัสครับป๋าไงสวัสดีครับป๋า
นี่นี่ไปออกประตูเนี่ย
จวด ออกประตูนี่ก็ได้
ออกประตูนี่แล้วก็
แต่ว่าสังกะสีมัน
ไปตามแนวหัววัด
มันสิการสังกะสีครับวะ
เนี่ยประตูหลังนี่นี่นี่
อ่ะหมดแล้วรอบแล้วครับพี่น้องครับไม่มีอย่างไรหรอกมันครับ มาเด้อมาเด้อครับเชิญชวนครับพี่น้องครับ อาบน้ำแต่งตัวจากเขากินน้ำมันเขามีนัดกันเจอกันอยู่ สนามลานเพลินวัดสุวรรณเกษรนะพี่น้องเด้อบ้านเลื่อมตำบลเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับวันนี้ครับ เชิญชวนครับ มวลมวล น้ำกันแต่บ่รู้ว่าสิซอดแจ้งบ่ครับนี่ต้องหาหัวหน้าใหญ่การันตีครับ ผู้บริหารมันจะว่าจังได เอา ทุกระบบเข้ามาพร้อมมาแล้วครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นบ่ว่าจะเป็น ทีมงานไฟทีมงานจอทีมงานไล่สดครับนี่พร้อมแล้วครับเวทีเขาก็พร้อมจวดแล้วครับนี่ เหลือแต่หาโมงปุ๊บกับปล่อยระบบไฟกับน้องๆก็จะได้แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ test ระบบอีกเทื่อนึงแล้วก็จวดจ้าฟาดบึ้มครับพี่น้อง เอารับรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปขอบคุณขอบคุณหลายครับสำหรับพี่น้องที่เสียสละเวลาครับที่ตามรับชมนะพี่น้องเบื้องแล้วเมื่อแล้วอยู่ดีไม่แห้งสู้ขู่สักคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ จวดๆครับพี่น้อง